สวัสดีครับ ขอบคุณพระเจ้าและขอบคุณท่านศาสนาจารย์ดร.เสมอใจศรีมาลา ศิษยาภิบาลคริสตจักรคริสตคุณานุกูล ที่ให้ผมมีโอกาสมานำพระคำยามเช้ามาหนุนใจพี่น้องทั้งหลาย ซึ่งในวันนี้ในพระธรรมโรมบทที่ 11 ข้อที่ 17 ถึงข้อที่ 24 ให้หัวข้อว่าติดสนิทกับพระเจ้า
พระธรรมโรมบทที่ 11 ข้อ 17 ถึง 24 แต่ถ้าทรงหักกิ่งบางกิ่งออกเสียแล้ว และได้ทรงนำท่านผู้เป็นกิ่งมะกอกเทศป่ามาต่อกิ่งไว้แทนกิ่งเหล่านั้น เพื่อให้เข้าเป็นส่วนได้รับน้ำเลี้ยงจากรากต้นมะกอก ท่านก็อย่าอวดดีต่อกิ่งเหล่านั้น ถ้าท่านอวดดี ใช่ว่าท่านได้เลี้ยงรากนั้นก็หาไม่ แต่รากต่างหากเลี้ยงท่าน ท่านอาจจะแย้งว่า กิ่งเหล่านั้นได้ทรงหักออกเสียแล้ว ก็เพื่อจะได้ต่อกิ่งข้าไว้ ถูกแล้ว เขาถูกหักออก ก็เพราะเขาไม่เชื่อ แต่ท่านที่อยู่ได้ก็เพราะความเชื่อเท่านั้น อย่าเย่อหยิ่งไปเลย แต่จงเกรงกลัว เพราะว่าเมื่อพระองค์ไม่ได้ทรงงดโทษกิ่งเหล่านั้นที่เป็นกิ่งเดิม พระองค์ก็จะไม่ทรงงดโทษท่านเหมือนกัน เหตุฉะนั้น จงพิจารณาดูทั้งพระเมตตาและความเข้มงวดของพระเจ้า คือพระองค์ทรงเข้มงวดกับคนเหล่านั้นที่หลงผิดไป แต่พระองค์ทรงพระเมตตาท่าน ถ้าว่าท่านจะดำรงอยู่ในพระเมตตานั้นต่อไป มิฉะนั้นก็จะทรงตัดท่านออกเสียด้วย ส่วนเขาทั้งหลาย ถ้าเขาไม่ดึงดันอยู่ในความไม่เชื่อสืบไป เขาก็จะได้รับการต่อกิ่งเข้าไปใหม่ เพราะว่าพระเจ้าทรงฤทธิ์อาจที่จะทรงให้เขาต่อกิ่งเข้าอีกได้ เพราะว่าถ้าพระเจ้าทรงตัดท่านออกจากต้นมะกอกเทศป่า ซึ่งเป็นต้นไม้ป่าตามธรรมชาติ และทรงนำมาต่อกิ่งกับต้นมะกอกเทศพันธุ์ดี ซึ่งผิดธรรมชาติของมันแล้ว การที่จะเอากิ่งเหล่านั้น ซึ่งเป็นกิ่งเดิมมาต่อเข้ากับต้นของมันเอง ก็จะง่ายยิ่งกว่านั้นเป็นไหนๆ
ครับในตอนที่แล้วเราได้พูดถึงพระเจ้ารอคอยการกลับมาของมนุษย์ เหมือนบิดารอคอยการกลับมาของบุตรน้อย ซึ่งเราได้เรียนรู้ว่าพระเจ้ารอคอยมนุษย์ทุกคนที่จะกลับมาหาพระองค์เหมือนที่บิดาคอยบุตรน้อยนั้น ในวันนี้เราจะมาพูดถึงว่าการติดสนิทกับพระเจ้า พระเจ้าไม่เพียงต้องการให้เรากลับมาหาพระเจ้าเท่านั้น แต่ต้องการให้เราติดสนิท กับพระเจ้า หลายครั้งเราอาจจะอยู่ใกล้พระเจ้า แต่เราไม่ได้ติดสนิท นะครับเราไม่ได้ติดสนิทกับพระเจ้าบางทีเราความรู้สึกของเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเราอยู่ใกล้พระเจ้านะแต่การติดสนิทเป็นสิ่งที่สำคัญ ในตอนนี้ท่านเปาโลได้พูดถึงเรื่องของ กิ่งธรรมชาติ คืออิสราเอลกับกิ่งทาบคือผู้ที่เชื่อ หรือผู้ต่างชาติ นะครับไม่ว่ากิ่งที่เป็นกิ่งธรรมชาติกิ่งแท้คืออิสราเอล หรือกิ่งที่เอามาทาบใหม่คือผู้ เชื่อต่างชาตินั้น ต่างก็ต้องพึ่งลำต้นเดียวกันคือความเชื่อในพระเจ้า นะครับก็คือต้องติดสนิทกับพระเจ้าในข้อที่17บอกว่า แต่ถ้าทรงหัก กิ่งบางกิ่งออกเสียแล้วและได้ทรงนำท่านผู้เป็นกิ่งมะกอกเทศป่า มาต่อ ไว้กับกิ่งเหล่านั้นเพื่อให้เขาเป็นส่วนได้ รับน้ำเลี้ยงจากรากต้นมะกอก ท่านก็อย่าอวดดีต่อกิ่งเหล่านั้นถ้าท่านอวดดี ใช่ว่าท่านเลี้ยงรากนั้นก็หาไม่ ก็คือท่านเปาโลได้เน้นย้ำว่าไม่ว่ากิ่งธรรมชาติหรือกิ่งทาบ ต้องพึ่งลำต้นดังนั้นสิ่งสำคัญคือต้นสำคัญกว่า ต้นนั้นก็คืออะไร นะ ต้นนั้นก็คือพระเจ้า เราสิ่งสำคัญก็คือว่าเราเป็นกิ่งเราไม่สามารถที่จะอวดไม่สามารถที่จะบอกว่า สำคัญกว่ากิ่งจะไปสำคัญกว่าต้นไม่ได้ ต้นสำคัญกว่าเพราะต้นมีรากให้น้ำเลี้ยงให้อาหารที่จะไปเลี้ยงกิ่งนั้นท่านเปาโลได้ เปรียบไว้ แต่สิ่งที่อีกอันหนึ่งที่ท่านเปาโลได้เปรียบไว้ก็คือว่า เมื่อ รากหรือต้นเนี่ยส่งอาหารไปเลี้ยงกิ่งเนี่ย ความเลี้ยงนั้นน่ะไม่ใช่เพราะความดี ไม่ใช่เพราะความดีของเราที่พระเจ้าดูแลเรา หรือไม่ใช่เพราะความดีของกิ่ง ต้นจึงเลี้ยงแต่เพราะ เมตตาเพราะเมตตา เราสังเกตต้นไม้ครับ มีไหม ลำต้นจะบอกว่ากิ่งนี้ไม่เกิดผล เราจะไม่ส่งอาหารไปเลี้ยงไม่มี นะครับ ทุกกิ่ง ลำต้นก็จะส่งอาหารไปเลี้ยงหมดทั้งกิ่งที่เกิดผลกิ่งที่ไม่เกิดผล เหมือนพระคัมภีร์ได้พูดถึงว่าพระเจ้านะครับให้ฝนตกให้แดดออกกับคนดีคนไม่ดีคนชอบธรรมกับคนอาธรรมเนี่ยเหมือนกัน พระเจ้ารักเหมือนกันพระเจ้าให้ความยุติธรรมกับทุกคนในตัวนี้ท่านเปาโลได้ใช้เน้นว่าพระเมตตาของพระเจ้า เน้นย้ำถึงว่าพระเมตตาของพระเจ้าน่ะ มีให้กับเราทุกคนไม่ใช่เพราะการประพฤติของเรา นะครับ ดังนั้นสิ่งที่ เน้นย้ำตรงนี้ก็คือว่า ในข้อ22ว่าเหตุฉะนั้นจงพิจารณาดูทั้งพระเมตตาและความเข้มงวดของพระเจ้าคือพระองค์ทรงเข้มงวดกับคนเหล่านั้นที่หลงผิดแต่พระองค์ทรงเมตตาท่านถ้าว่าท่านดำรงอยู่ในพระเมตตานั้นต่อไปคือพระเจ้าทรงเมตตากับเรา นั้นสิ่งที่ท่านเปาโลเน้นย้ำก็คือพระเมตตาของพระเจ้า เหมือนเพลงบทเพลงคร่ำครวญบทที่3ข้อ22ถึง23ที่เราคุ้นเคยดีว่าไงความรักมั่นคงของพระเจ้าไม่เคยหยุดยั้ง และพระเมตตาของพระเจ้าไม่มี สิ้นสุดเป็นของใหม่อยู่ทุกเวลาเช้าความเที่ยงตรงของพระองค์ใหญ่ยิ่งนักก็คือพระเมตตาของพระเจ้าไม่มีสิ้นสุด ไม่มีหลายครั้งเราจะบอกว่าพระเจ้าเหมือนกับหมดความอดทนไม่อดทนแล้วนะไม่ใช่ครับแต่ในที่นี้ท่านเปาโลว่า พระเมตตาของพระเจ้านั้นไม่มีที่สิ้นสุดพระคัมภีร์ก็ยืนยันว่าพระเมตตาของพระเจ้านั้นมีกับเราทุกคนในเรื่องนี้ท่านแม้ว่าพระเยซูเองจะเคยเปรียบว่าชีวิตของผู้เชื่อ เหมือนกับ แขนงนะครับที่ต้องติดกับเถาองุ่น นะครับต้องติดกับเถาองุ่นพระเยซูได้พูดไว้ในยอห์นบท15ข้อ1ถึงข้อ6ที่บอกว่าเราเป็นเถาองุ่นแท้คือพระเยซูเป็นเถาองุ่นแท้และพระบิดา ของเราทรงเป็นผู้ดูแลรักษาแขนงทุกแขนงในเราที่ไม่ออกผลพระองค์ก็ทรงตัดทิ้งเสีย และแขนงทุกแขนงที่ออกผลพระองค์ก็ทรงฤทธิ์ให้ออกผลมากขึ้น ท่านทั้งหลายได้รับการชำระให้สะอาดแล้วด้วยถ้อยคำที่เรากล่าวกับท่านทั้งหลายว่าจงเข้าสนิทอยู่ในเราและเราเข้าสนิทอยู่ในท่านแขนงจะเกิดผลเองไม่ได้นอกจากจะติดอยู่กับเถาชั้นใด ท่านทั้งหลายก็จะเกิดผลเองไม่ได้นอกจากจะเข้าสนิทอยู่ในเราฉะนั้น นั้นสิ่งที่ สำคัญก็คือว่าการติดสนิท สิ่งที่ท่านเปาโลได้เน้นย้ำก็คือว่าการติดสนิทกับพระเจ้า และการติดสนิทกับพระเจ้านั้นการเกิดผลนั้นเกิดขึ้นด้วยพระเมตตาคุณของพระเจ้า นะครับพระเมตตาคุณของพระเจ้า ในพระธรรมโรมก็เน้นย้ำอยู่เสมอว่าไม่ใช่ความประพฤติดีของเรา การประพฤติดี ดีไหม ดีครับที่เราจะประพฤติดีแต่การประพฤติดีนั้นไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะมาอวด หรือเป็นสิ่งที่เราจะมาอ้างเพื่อเราจะรับความรอด แต่ที่ผมได้พูดหลายครั้งแล้วว่าการประพฤติดีก็คือการตอบสนองต่อพระเมตตา ตอบสนองต่อความรักที่พระเจ้าทรงมีให้เรา ไม่ใช่เพื่อเราจะรับความรักเพื่อเราจะรับพระเมตตาไม่ใช่พระเจ้า รักพระเจ้าเมตตาเราอยู่แล้วแต่การที่เราทำดีนั้นคือการตอบสนองในพระคัมภีร์ก็ได้พูดถึงเปาโลเองก็ได้พูดถึงว่าบุคคลผู้ใดอยู่ในพระคริสต์คนนั้นเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งสารพัดเก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ ดังนั้นเมื่อเราอยู่ในพระคริสต์การเกิดผล ก็เพราะเราติดสนิทเมื่อเราติดสนิทกับพระคริสต์เราก็จะ เกิดผลที่ดีตามแบบอย่างของพระเยซูคริสต์ดังนั้นในวันนี้จึงหนุนใจพี่น้องทั้งหลายในการที่เราจะติดสนิทกับพระเยซูคริสต์ติดสนิทกับพระเจ้าเหมือนที่ พระเยซูคริสต์ได้บอกว่าจงเข้าสนิทอยู่ในเราและเราเข้าสนิทอยู่ในท่านแขนงจะเกิดผลเองไม่ได้นอกจากจะติดอยู่กับเถาชั้นใดท่านทั้งหลายก็จะเกิดผลเองไม่ได้ นอกจากจะเข้าสนิทอยู่ในเราฉันนั้นให้เราสงบใจที่ฐานพระเจ้า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอให้ข้าพงษ์ทั้งหลายมีชีวิตที่ติดสนิทกับพระองค์ เพื่อข้าพงษ์ทั้งหลายจะมีชีวิตที่เกิดผลเป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า ขอทรงนำและอวยพระพรข้าพงษ์ทั้งหลายในการดำเนินชีวิต ให้เป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ทูลอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ วันนี้ท่านมีชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้า หรือชีวิตที่ห่างไกลจากพระเจ้า
ข้อคิดในวันนี้ จงติดสนิทกับพระเจ้า แล้วชีวิตของเราจะเกิดผล หากคลิปนี้เป็นพระพรสำหรับท่าน กรุณา กดติดตาม กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ขอพระเจ้าอวยพระพร